ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับเราได้รัฐมนตรีใหม่รัฐมนตรีช่วยใหม่นะครับมีปลัดใหม่หลายๆหน่วยงานหลายๆกระทรวงนะครับก็มีการขึ้นทูลเกล้าเรียบร้อยแล้วสำหรับครม.นะฮะทีนี้เนี่ยทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังรัฐมนตรีป้ายแดงที่จะมาดูแลเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทแล้วก็ดูเรื่องของเศรษฐกิจนะครับให้กับพี่น้องคนไทยดูแลเรื่องปากท้องนะครับนายพิชัยชุนหวชิ ชุนหวชิระนะครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับก็เปิดเผยถึงโครงการดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทว่าจะถือว่าเป็นงานประจำนะครับส่วนการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจในภาพรวมนั้นเนี่ยนายพิชัยระบุว่าทุกคนทราบปัญหาที่เกิดขึ้น แต่วิธีคิดอาจจะแตกต่างกันแล้วก็มองหาวิธีแก้ไขที่แตกต่างกันดังนั้นจำเป็นจะต้องหาข้อยุตินะครับ สำหรับความขัดแย้งระหว่างรัฐบาลกับธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปท.เนี่ยนะฮะในตอนนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องปกติในฐานะที่ตนนั้นมีหน้าที่แล้วก็มีความรับผิดชอบที่จะต้องทำงานร่วมกันกับธปท.เพื่อผลักดันให้เครื่องจักรทางนโยบายการคลังแล้วก็การเงินนั้นมีความสอดคล้องกันนะครับ แล้วก็เดินไปในทิศทางเดียวกันแต่ก่อนจะเดินทางร่วมกันได้เนี่ยจะต้องมีการตกผลึกนะทำความเข้าใจว่าปัญหาที่แท้จริงมันคืออะไร ซึ่งถือเป็นหน้าที่ของตนนะครับที่จะเข้าไปพูดคุยกับผู้ว่าธปท.แล้วก็เชื่อมั่นว่าผู้ว่าธปท.เนี่ยนะครับก็ดูงานด้วยข้อเท็จจริงแล้วก็มีเหตุผลโดยในอดีตเนี่ยตนเองเนี่ยนะฮะเคยทำงานสัมผัสร่วมกันมาบ้างดังนั้นจึงเชื่อว่าจะสามารถพูดคุยกันได้แล้วก็มีแนวทางที่ใกล้เคียงแล้วก็มีเหตุผลนะครับ ส่วนกระแสข่าวที่มีการแก้ไขกฎหมายนะจะมีการแก้ไขกฎหมายลดความเป็นอิสระของธปท.นะครับนายพิชัยก็ชี้แจงว่าเรื่องนี้เนี่ยต้องมาพิจารณาอีกครั้งว่าใช่ปัญหาหรือไม่แต่ในขณะเดียวกันครับก็มีกระแสข่าวต่อต้านว่าธปท.จะมีความเป็นอิสระนะแต่หากมีการพูดคุยกันจนตกผลึกแล้วเนี่ยนะครับก็เชื่อว่าความเห็นต่างจะค่อยๆแคบลงแล้วก็จะนำมาซึ่งข้อสรุปที่ดีสำหรับตนเองนะครับอ่ะอันนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับก็ปัญหาก็เกิดจากน่าจะเกิดจากที่ทางพรรคเพื่อไทยนะฮะมีการจัดงานใหญ่นะครับเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาแล้วคุณอุ๊งอิ๊งนะฮะก็ไปอ่านสคริปต์แล้วก็มีอยู่ท่อนหนึ่งนะที่อาจจะไปกระทบกับธปท.นะและพี่น้องประชาชนก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์นักวิเคราะห์ออกมาวิพากษ์วิจารณ์นักการเมืองก็วิพากษ์วิจารณ์กันนะครับแต่ผมว่าทุกอย่างเนี่ยมันสามารถเดินหน้าไปได้นะครับถ้านักการเมือง หรือที่คนที่ทำงานอยู่มองประชาชนเป็นหลักนะครับทุกอย่างมันจะเป็นไปในทิศทางเดียวกันและเราก็ดูปัญหาเศรษฐกิจไทยด้วยนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งครับช่วงหน้านะครับเราไปติดตามโครงการรับจำนำข้าวกันหน่อยนะที่จะนำข้าวสิบปีเนี่ยนะครับออกมาประมูลแล้วก็จำหน่ายให้กับพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็มีการเตือนภัยครับมิจฉาชีพมารูปแบบใหม่ใช้ เอ ไอ สามรูปแบบตำรวจสอบสวนกลางนะออกมาเตือนแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามรายละเอียดครับ